ในแต่ละช่วงชีวิตของเราทุกคนมักจะเผชิญกับปัญหาหรือความท้าทายที่แตกต่างกันไปบางครั้งการเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านี้ อาจทำให้เรารู้สึกท้อแท้และไม่มั่นใจในตัวเองแต่สิ่งหนึ่ง ที่สามารถทำให้เราก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านั้นไปได้คือวุฒิภาวะและพลังความคิด ซึ่งเป็นพลังที่ช่วยให้เรารับมือกับสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเหนือความคาดหมาย วุฒิภาวะคือการที่บุคคลมีความสามารถในการตัดสินใจและทำสิ่งต่างๆ อย่างมีสติสามารถเข้าใจตัวเองและผู้อื่น ได้ดีมีการควบคุมอารมณ์ และแสดงออกอย่างมีความรับผิดชอบ รวมถึงการยอมรับในข้อผิดพลาด และเรียนรู้จากประสบการณ์ต่างๆ วุฒิภาวะไม่ได้หมายถึงการมีอายุมาก หรือมีประสบการณ์มากเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการเติบโตทางจิตใจและการคิดที่มีความลึกซึ้ง ผู้ที่มีวุฒิภาวะจะไม่ตกอยู่ในความเครียด หรือความตกใจเมื่อเผชิญกับปัญหาแต่พวกเขาจะมีทักษะในการคิดอย่างมีเหตุผล และสามารถมองสถานการณ์ในหลายมุมองค์โดยไม่ยึดติดกับอารมณ์ หรือความรู้สึกชั่วขณะคนที่มีวุฒิภาวะจะมีความเข้าใจในตัวเอง และรู้จักการจัดการกับความรู้สึกของตนเองได้ดีการยอมรับว่า เราไม่สมบูรณ์แบบและพร้อมที่จะปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอถือเป็นจุดเด่นที่สำคัญของผู้ที่มีวุฒิภาวะการรับมือกับความท้าทายต่างๆ ด้วยความเข้าใจและการควบคุมตัวเองทำให้พวกเขามักจะสามารถตัดสินใจในสิ่งที่ดีที่สุด ในระยะยาวไม่หลงไปตามกระแสหรืออารมณ์ในช่วงเวลานั้น พลังความคิดเป็นความสามารถที่ทำให้เราเห็นภาพรวมของสถานการณ์ที่เกิดขึ้น การคิดอย่างมีพลังไม่ใช่แค่การเก็บข้อมูลหรือความรู้เท่านั้น แต่เป็นการคิดอย่างมีวิจารณญาณการคิดที่สามารถมองเห็นโอกาส จากความท้าทาย และการหาวิธีแก้ปัญหาที่ไม่เหมือนใครนั่นหมายถึงการคิดนอกกรอบ หรือการมองในมุมที่คนอื่นอาจมองข้ามไปพลังความคิดนี้ทำให้เราสามารถค้นพบวิธีการใหม่ๆ ในการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน และมองหาทางเลือกที่ดีที่สุด ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออก ความคิดที่มีพลังทำให้เรามีความยืดหยุ่น ทางจิตใจสามารถปรับตัว และรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ดีการคิดที่สามารถสร้างสรรค์ และมองเห็นโอกาสจากสิ่งที่ท้าทาย จะทำให้เราไม่ติดอยู่ในวงจรเดิมๆ และสามารถนำทางชีวิตไปในทิศทางใหม่ๆ การใช้พลังความคิดช่วยให้เราไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงหรือความล้มเหลว แต่สามารถหาคำตอบจากสิ่งที่เกิดขึ้นและใช้ความผิดพลาดเป็นบทเรียนในการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น วุฒิภาวะและพลังความคิดเป็นสิ่งที่ไม่ได้แยกจากกันอย่างชัดเจน แต่กลับเป็นสิ่งที่เติมเต็ม ซึ่งกันและกัน คนที่มีวุฒิภาวะจะสามารถใช้พลังความคิดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะพวกเขารู้ว่าเมื่อใดควรคิดอย่างมีเหตุผล และเมื่อใดควรปล่อยให้ความคิดสร้างสรรค์มาช่วยให้พวกเขาพบทางออกที่แตกต่างจากเดิม ในทางกลับกันคนที่มีพลังความคิดสูง จะใช้วุฒิภาวะในการคัดกรองความคิดเหล่านั้น อย่างมีสติรู้ว่าความคิดไหนควรนำมาใช้ในการตัดสินใจ และความคิดไหนที่อาจจะไม่เหมาะสม หรืออาจส่งผลเสียในระยะยาว ในชีวิตประจำวันการพัฒนาวุฒิภาวะและพลังความคิดจะช่วยให้เรามีความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพไม่ว่าในด้านการทำงานความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งการตัดสินใจในชีวิตส่วนตัวเมื่อเรามีวุฒิภาวะเราจะรู้จักตัดสินใจในสิ่งที่ดีที่สุดแม้ในขณะที่เรากำลังเผชิญกับความเครียด หรือแรงกดดัน ต่างๆ พลังความคิดจะช่วยให้เรามองหาโอกาสในสิ่งที่ท้าทาย และนำเสนอแนวทางใหม่ๆ ในการพัฒนาตัวเอง และแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างสร้างสรรค์ การใช้วุฒิภาวะและพลังความคิดในงานและความสัมพันธ์ จะทำให้เราสามารถสร้างความเข้าใจและทำงานร่วมกับผู้อื่น ได้ดีขึ้น การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ด้วยความเคารพ และการแสดงออกอย่างเหมาะสม ในทุกสถานการณ์จะช่วยให้เกิดความร่วมมือและบรรยากาศที่ดีในการทำงานเมื่อเราใช้พลังความคิดในการมองหาแนวทางใหม่ๆ จะทำให้เรามีโอกาสในการทำงานที่สร้างสรรค์และแก้ปัญหาที่มีความซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งยังช่วยให้เราเป็นผู้นำที่สามารถแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน และสามารถนำทีมไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ นอกจากนี้การพัฒนาความสามารถในการคิดเชิงบวก และการมีวุฒิภาวะยังช่วยให้เราสามารถรับมือกับความล้มเหลว ได้อย่างไม่ท้อถอยการเรียนรู้จากความผิดพลาด และการพัฒนาในด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งสำคัญในการทำให้เราก้าวหน้าไปในทางที่ดีขึ้นในทุกๆ ด้านไม่ว่า เราจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากแค่ไหน ความคิดเชิงบวกและการมองโลกในแง่ดีจะทำให้เรามีความมั่นใจในการก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง การผสมผสานระหว่างวุฒิภาวะและพลังความคิดไม่เพียงแต่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ในชีวิตแต่ยังช่วยให้เรามีความสุข และความพึงพอใจในสิ่งที่ทำ เพราะเราจะไม่ถูกจำกัดโดยปัจจัยภายนอกแต่จะสามารถควบคุมชีวิต และตัดสินใจได้อย่างมีสติ และความรู้สึกมั่นคงในตัวเองทั้งในเวลาที่ดีและไม่ดี เมื่อเรานำวุฒิภาวะและพลังความคิดมาผสมผสาน ในการดำเนินชีวิต ในแต่ละวันเราจะพบว่าแต่ละวันนั้นมีความหมาย และคุณค่าเพิ่มขึ้นอย่างมาก การตัดสินใจที่ดีในทุกๆ ด้านจะช่วยให้เรามีเส้นทางที่มั่นคง และมีความสุขในชีวิตการมีวุฒิภาวะช่วยให้เราเรียนรู้จากความผิดพลาด และประสบการณ์ในอดีต ในขณะที่พลังความคิดทำให้เรามอง เห็นโอกาสที่น่าสนใจแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากความสามารถในการคิดอย่างมีประสิทธิภาพ และมีความคิดสร้างสรรค์จะช่วยให้เราผ่านพ้นปัญหาได้อย่างมีสติ และใช้ความสามารถในการมองเห็นสิ่งใหม่ ๆ ที่อาจจะไม่เคยคอ ดิถึงมาก่อน ในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ววุฒิภาวะ และพลังความคิดเป็นทักษะที่ไม่เพียงแค่ช่วยให้เราอยู่รอด แต่ยังช่วยให้เราก้าวข้ามขีดจำกัดในชีวิตของเราไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเรามีวุฒิภาวะที่เต็มเปี่ยม เราจะสามารถตัดสินใจอย่างรอบคอบ และไม่ปล่อยให้ความรู้สึกชั่วขณะมาครอบงำเราได้นอกจากนี้ความสามารถในการคิดที่มีพลังยังช่วยให้เราไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆ แต่กลับมองหาวิธีการใหม่ๆ ที่สามารถทำให้เราก้าวหน้าและเติบโตอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาวุฒิภาวะและพลังความคิดคือลักษณะที่สามารถเรียนรู้ได้และพัฒนาได้ตามเวลาเราสามารถฝึกฝนความสามารถในการคิดเชิงบวก และสร้างสรรค์ได้ตลอดเวลาโดยการเรียนรู้จากสิ่งรอบตัวการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นและประสบการณ์จากผู้อื่น และการตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย เพื่อให้เราไม่หยุดนิ่งการฝึกฝนเหล่านี้จะช่วยเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง และช่วยให้เรามีทัศนคติที่ดีในทุกๆวัน การพัฒนาวุฒิภาวะยังเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ที่จะเข้าใจอารมณ์ของตัวเอง และผู้อื่น เราไม่สามารถคาดหวังให้ชีวิตไปตามแผนที่เราตั้งใจไว้เสมอไปแต่หากเรามีวุฒิภาวะเราจะสามารถยอมรับการเปลี่ยนแปลง และรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างดีการรู้จักปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์และคนรอบข้างจะช่วยให้เราไม่เพียงแค่รับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้นแต่ยังทำให้เราเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืนกับผู้อื่นอีกด้วย ในทางกลับกันพลังความคิดจะช่วยให้เรามองเห็นสิ่งที่อาจไม่เคยเห็นในสถานการณ์นั้นๆ การคิดในมุมมองใหม่ๆ จะทำให้เราเห็นทางออกที่แตกต่างจากเดิมที่สำคัญคือการมีพลังความคิดช่วยให้เรามีความยืดหยุ่น ในการทำงานและการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานหรือในชีวิตส่วนตัวเราจะสามารถมองเห็นวิธีการแก้ไขที่สร้างสรรค์และใหม่ๆ ซึ่งอาจจะช่วยให้เราแก้ปัญหาได้เร็วกว่าการใช้วิธีการแบบเดิมๆที่เคยใช้มาก่อน เมื่อเราผสมผสานวุฒิภาวะและพลังความคิดอย่างสมดุล การตัดสินใจที่เราใช้จะเป็นไปในทางที่ดีที่สุด และเหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆ ความคิดที่มีพลังจะช่วยให้เราไม่กลัวการทำสิ่งใหม่ๆ ขณะที่วุฒิภาวะจะช่วยให้เรามีความรับผิดชอบต่อการกระทำของเรา และผลกระทบที่ตามมา การพัฒนาความสามารถในการคิดและการตัดสินใจที่ดีจะนำพาเราไปสู่การประสบความสำเร็จที่ยั่งยืน เมื่อมีวุฒิภาวะและพลังความคิดอยู่ในตัวการทำงานร่วมกับผู้อื่น จะง่ายขึ้น เราจะสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในทีมได้ดีกว่า โดยการใช้ความคิดสร้างสรรค์ และการรับฟังความคิดเห็นของทุกคนการสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้ และพัฒนาเป็นสิ่งสำคัญในการทำงานร่วมกันในขณะเดียวกันความสามารถในการคิดเชิงบวก จะทำให้การทำงานในทีมมีความสุขและเป็นไปในทิศทางที่ดี ความสำคัญของการมีวุฒิภาวะและพลังความคิดไม่เพียงแค่ช่วยให้เราเติบโตในด้านอาชีพ หรือหน้าที่การงานแต่ยังช่วยในการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ทั้งในชีวิตส่วนตัวและสังคม โดยรวมการเรียนรู้ที่จะเข้าใจและเคารพผู้อื่น การปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ อย่างมีสติ และการใช้ความคิดที่มีพลังในการมองหาวิธีใหม่ๆ ที่สามารถทำให้ชีวิตดีขึ้นจะทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพ และสร้างความสุขให้กับตนเองและผู้อื่นได้ในระยะยาว เมื่อเรานำวุฒิภาวะและพลังความคิดมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเราจะพบว่า เราสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ดีกว่า และพัฒนาทักษะในการตัดสินใจให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สิ่งที่สำคัญในการใช้ทั้งสองสิ่งนี้คือการฝึกฝน และการเรียนรู้ที่จะเห็นปัญหาจากหลายมุมมองเมื่อเรามีวุฒิภาวะเราจะสามารถจัดการกับความเครียด และอารมณ์ในช่วงเวลาที่เกิดความยากลำบากได้อย่างมีสติไม่หลงไปตามอารมณ์ชั่วขณะ และสามารถนำพาชีวิตไปในทิศทางที่ดีที่สุด ในระยะยาว พลังความคิดทำให้เราสามารถมองหาทางเลือกและโอกาสที่อาจจะถูกมองข้ามไปในขณะนั้น เราจะไม่ติดอยู่ในวงจรความคิดแบบเดิมๆ แต่จะมองหาวิธีการใหม่ๆ ที่สามารถช่วยให้เราก้าวข้ามอุปสรรคไปได้ความคิดที่มีพลังจะทำให้เรามีความมั่นใจในการตัดสินใจ และเปิดโอกาสให้เราเรียนรู้จากการทำผิดพลาด โดยไม่ยึดติดกับความล้มเหลวแต่กลับเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาตนเอง การพัฒนาวุฒิภาวะและพลังความคิดยังช่วยให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น การเข้าใจตัวเองและผู้อื่น เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน เพราะการเข้าใจความรู้สึกและมุมมองของผู้อื่น จะช่วยให้เรารับมือกับความขัดแย้งได้ดีขึ้น และสามารถหาทางออกที่ดีที่สุด ในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างราบรื่นนอกจากนี้การฟังและการเห็น คุณค่าของความคิดเห็นของคนอื่น ยังสามารถเปิดมุมมองใหม่ๆ และเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหาต่างๆ ได้อีกด้วย ในด้านการทำงานการมีวุฒิภาวะและพลังความคิดช่วยให้เราเป็นผู้นำที่ดีขึ้น เพราะเราจะสามารถตัดสินใจอย่างมีเหตุผลในทุกสถานการณ์โดยไม่ทำตามอารมณ์ หรือความรู้สึกชั่วขณะการคิดที่มีพลังจะช่วยให้เราคิดถึงผลกระทบระยะยาวของการตัดสินใจที่ทำลงไปและการมีวุฒิภาวะจะทำให้เรารับผิดชอบต่อการตัดสินใจเหล่านั้น เมื่อผู้นำสามารถมองการไกลและตัดสินใจได้อย่างมีสติจะส่งผลดีต่อทั้งตัวผู้นำเองและทีมงาน นอกจากนี้การฝึกฝนวุฒิภาวะยังหมายถึงการพัฒนาทักษะการบริหารเวลาและการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน การมีวุฒิภาวะทำให้เราสามารถบริหารจัดการกับความท้าทาย ในชีวิตได้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นในด้านการงานหรือการใช้ชีวิตส่วนตัวการรู้จักแบ่งเวลาให้เหมาะสมในการทำงานและการพักผ่อน รวมถึงการตัดสินใจเลือกสิ่งที่สำคัญจริงๆ โดยไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น พลังความคิดก็เช่นเดียวกันเมื่อเราใช้มันอย่างมีประสิทธิภาพ เราจะสามารถหาวิธีแก้ปัญหาหรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่สามารถช่วยให้เราประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ เราจะไม่ยึดติดกับความคิดเดิมๆ หรือวิธีการเดิมๆ แต่จะคิดหาวิธีใหม่ๆ ที่สามารถทำให้สถานการณ์ดีขึ้นได้เสมอทั้งในชีวิตส่วนตัวและในที่ทำงาน เมื่อทั้งวุฒิภาวะและพลังความคิดได้ถูกนำมาใช้ร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ เราจะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ในชีวิตได้ดีขึ้น พร้อมทั้งพัฒนาไปในทิศทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเองและคนรอบข้างการมีความยืดหยุ่น ในการปรับตัวต่อสถานการณ์ใหม่ๆ การเรียนรู้จากความผิดพลาดและการใช้พลังความคิดเพื่อมองหาทางเลือกที่ดีที่สุดจะทำให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยโอกาสและการเติบโตที่ไม่มีที่สิ้นสุด การฝึกฝนวุฒิภาวะและพลังความคิดไม่ใช่เรื่องที่สำเร็จได้ในระยะเวลาอันสั้นแต่เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างต่อเนื่องการตั้งใจเรียนรู้จากทุกประสบการณ์และเปิดใจรับคำแนะนำจากผู้อื่น จะช่วยให้เราเติบโตได้อย่างรวดเร็วและยั่งยืน เมื่อเรามีวุฒิภาวะและพลังความคิดอย่างเต็มที่เราจะสามารถสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้ ทั้งในด้านการงานและความสัมพันธ์ และสามารถดำเนินชีวิตไปในทางที่มีความหมาย และเติมเต็มด้วยความสุขที่ยั่งยืน ความสามารถในการคิดเชิงลึกจะช่วยให้เราเข้าใจถึงต้นตอของปัญหามากขึ้น ไม่ได้มองแค่ผิวเผินแต่จะพยายามมองเข้าไปในรายละเอียด โดยการตั้งคำถามที่ถูกต้อง และใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหาเมื่อมีการคิดที่มีพลังจะทำให้เรามองโลกในแง่บวกมากขึ้น และสามารถพัฒนาตนเองได้ตลอดเวลาการฝึกฝนความคิดนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับการเติบโตในทุกด้านของชีวิต วุฒิภาวะช่วยให้เรามีความสุขกับการเรียนรู้จากข้อผิดพลาด เพราะการผิดพลาดเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้แต่หากเรามีวุฒิภาวะเราจะเข้าใจว่า เราสามารถเรียนรู้จากมันและเดินหน้าต่อไปได้ในขณะเดียวกันพลังความคิดก็จะช่วยให้เราเห็นวิธีที่ดีที่สุดในการฟื้นตัวจากความผิดพลาด และไม่ให้มันเป็นอุปสรรคในการเดินทางไปข้างหน้า นอกจากนี้การมีวุฒิภาวะยังช่วยให้เราสามารถมองเห็นทั้งข้อดีและข้อเสียของสถานการณ์ต่างๆ ด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง และเลือกที่จะดำเนินการในวิธีที่ดีที่สุด ในแต่ละกรณี ในบริบทของการทำงานและความสัมพันธ์ การมีวุฒิภาวะช่วยให้เราเข้าใจความต้องการและความรู้สึกของผู้อื่นได้ดีขึ้น เราสามารถรับฟังและสื่อสารกับผู้อื่น ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ถูกอารมณ์ของตัวเองมาบดบังการมีพลังความคิดช่วยให้เราแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในที่ทำงานได้อย่างรวดเร็ว และสามารถหาทางเลือกใหม่ๆ ที่สามารถช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จได้มากขึ้น รวมทั้งสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น และสร้างความร่วมมือที่ดีในระยะยาว เมื่อเราเรียนรู้ที่จะผสมผสานระหว่างวุฒิภาวะและพลังความคิดในทุกๆด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการทำงานความสัมพันธ์ หรือการตัดสินใจในชีวิตส่วนตัวเราจะสามารถข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและความหมายการคิดในมุมที่สร้างสรรค์ และการตัดสินใจที่มีสติจะนำพาเราไปสู่การเติบโตและความสำเร็จที่ยั่งยืน การพัฒนาความสามารถในการคิดเชิงบวก ถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สามารถเสริมสร้างวุฒิภาวะได้ด้วยการฝึกฝนให้มีทัศนคติที่ดีต่อชีวิต ไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์ยากลำบากแค่ไหน เราจะสามารถมองเห็นโอกาสจากปัญหานั้น ได้เสมอการมองโลกในแง่ดีทำให้เราไม่ตกเป็นทาสของความคิดลบๆ และสามารถมีทัศนคติที่ดีในการเผชิญหน้ากับปัญหาที่เกิดขึ้น ในขณะเดียวกันการฝึกฝนวุฒิภาวะและพลังความคิดยังทำให้เรามีความสามารถในการวางแผนชีวิตได้อย่างรอบคอบ และมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นการตั้งเป้าหมายยอที่ชัดเจน และเป็นไปได้ พร้อมทั้งการประเมินสถานการณ์ที่มีอยู่จะช่วยให้เราเลือกทางที่ดีที่สุด ในการดำเนินชีวิตได้ โดยไม่ถูกความรู้สึกชั่วขณะ หรือสถานการณ์แวดล้อมมาครอบงำ การมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนและมองไปข้างหน้าจะช่วยให้เรามั่นใจในการเดินตามเส้นทางที่เลือก นอกจากนี้การฝึกฝนวุฒิภาวะและพลังความคิดยังสามารถช่วยให้เราเติบโตในด้านจิตใจได้อย่างสมดุล เราจะไม่ยึดติดกับผลลัพธ์หรือความสำเร็จชั่วขณะแต่จะมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองในระยะยาวการทำสิ่งต่างๆ ด้วยความเต็มใจและมุ่งมั่นจะทำให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยความหมาย และคุณค่าทั้งในด้านการงานความสัมพันธ์และการเติบโตส่วนบุคคล สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเข้าใจว่าวุฒิภาวะและพลังความคิดเป็นสิ่งที่สามารถพัฒนาได้ตลอดเวลา ไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเริ่มต้นการฝึกฝนการคิดที่มีพลัง และการพัฒนาความสามารถในการตัดสินใจจะช่วยให้เราใช้ชีวิตในแบบที่ดีที่สุด และสามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ในที่สุด สรุปการมีวุฒิภาวะและพลังความคิดเป็นสิ่งที่สำคัญในการพัฒนาชีวิต ให้มีคุณค่าและประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนวุฒิภาวะช่วยให้เรามีความสามารถในการตัดสินใจอย่างมีสติเข้าใจตนเอง และผู้อื่น และสามารถรับมือกับความผิดพลาดได้อย่างรอบคอบในขณะที่พลังความคิดช่วยให้เราเห็นโอกาสจากสถานการณ์ที่ท้าทาย สามารถคิดแก้ปัญหา ได้อย่างสร้างสรรค์และมองหาทางเลือกใหม่ๆ การฝึกฝนทั้งสองสิ่งนี้ช่วยให้เรามีทักษะในการจัดการกับปัญหาและอุปสรรคได้ดีกว่า พร้อมทั้งทำให้เรามีความมั่นคงในการดำเนินชีวิตความสามารถในการคิดบวก และการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ช่วยให้เรามีวิสัยทัศน์ และมองไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ การผสมผสานระหว่างวุฒิภาวะและพลังความคิดจะนำพาเราไปสู่การเติบโตในทุกด้านของชีวิต ทั้งการงานความสัมพันธ์และการพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่อง